หม่อมปลื้มครับถ้าอยากปิดจ็อบที่บ้านฮุนเซนเนี่ยมันทำได้ไหม
ทำได้คือศักยภาพสำหรับผมอะในการสมมุติว่าส่ง F-16 ไปหรือส่งกริปเพนไปแล้วก็ถล่มบ้านฮุนเซนเนี่ย
คือทำได้เลยเหรอฮะ
ทำได้แต่ว่ามันผิดกติกาสากล
ก็คือไม่ควรทำ
มันเป็นสิ่งที่ไม่ทำกันแม้กระทั่งอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยเขาไม่ให้สังหารผู้นำของประเทศอื่น
เอาง่ายๆก็คือห้ามโจมตีตัวใหญ่สุด
แต่ว่าอย่างไรก็ดีผมเสริมนิดนึงฮุนเซนเนี่ย technically นะฮะในการปฏิบัติเนี่ย technically เนี่ยในนามเนี่ยมันเขาไม่ใช่ประมุขแห่งรัฐนะฮะ
เขาไม่ใช่เบอร์หนึ่งของกัมพูชาเหรอฮะ
เขาเป็นเบอร์2ประเทศเขาบอกเอง เพราะฉะนั้น technically เนี่ยเขาไม่ได้เป็น head of state
แสดงว่าก็ปิดจ็อบได้อะสิ
ในรายละเอียดทางกฎหมายเนี่ยสำหรับผมเนี่ยเขาเปรียบเสมือนผู้บัญชาการสูงสุดที่ไม่มีตำแหน่ง
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าเอาจริงๆเนี่ย ถ้าปฏิบัติการถล่มพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยโดยที่ไม่บอกว่าตั้งใจถล่มเขาเนี่ย ทำได้แต่ว่าไม่ควรทำไม่ควรทำเพราะว่ามันเป็นการรุกรานมันเป็นการรุกราน
ก็คือปิดจ็อบไปเลย
ผมไม่อย่าไปคิดปิดจ็อบผมว่ายับยั้งไม่ให้เขาทำสิ่งนี้และให้เขาหยุดใช้จรวดหลายลำกล้องอะไรที่เขาใช้อยู่เนี่ยให้เขาถอยแค่นั้นแหละ
แต่ผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยก็อยากปิดจ็อบนะใช่ไหม